What out B?
ไปพี่ภูมิไปแค่กินข้าว อันมื้อนี้เด็กน้อยกินข้าวอัน ข้าวคลุกปลาทูค่ะ ข้าวคลุกปลาทูทอด อัน แล้วก็ผักสด ภูมิเพชรมา เดี๋ยวปุ๊บปั๊บเอาเนื้อปลาทูไปกินอีกหน่อยลูก อันนี้ให้น้อง
Jag vill ha lite.
เอาไปให้น้อง
Okej, mamma, jag vill ha lite mat, okej?
บอ เอา เพชรมากินข้าว อันของแม่กะเซียนเศษปลาทูเศษกลางเศษเนื้อเทียนเหลือลูกนี่แหละค่ะ เอา ปั๊บไม่กินปั๊บอย่าโยนทิ้งสิลูก
Nej, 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 nej.
ไม่ต้องเอาให้ถ้างั้น เอามา ปั๊บเนอะเพชรนั่งกินดีๆ
Jag vet inte vad.
นั่งดีๆสิ นั่งดีๆกันสิ เพชรจานข้าวเพชรอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอ ทุกวันทุกมื้อทุกคาบเลยนะ แม่จะต้องคอยกำกับ เฮ้อ อันแม่ไปหางานเฮ็ดเป็นผู้กำกับนี่คือสิได้อยู่ดอก เพราะว่าในชีวิตแต่ละวันประจำชีวิตประจำวันในแต่ละวันนี่ เป็นผู้กำกับพวกเธอซะตลอดเวลาเลย อ่ะเพชรกินผักด้วย
Oj.
ปั๊บถ้าปั๊บไม่กินปั๊บโกเลยนะ
Papa.
แม่ยังไม่ได้กินนี่แม่ต้องรอให้พวกเธอกินอิ่มก่อนแม่ถึงจะได้กินเนี่ยเนาะ เห็นไหม กินข้าวก่อนปั๊บจะมีปัญหาทุกครั้งเวลาจะกินข้าวต้องกินนม พอกินนมแล้วก็กินน้ำกินนมก่อนก็กินข้าวได้ ไหน ไหนอ่านเด็ก
Mamma, nej. Nej.
ไหนอ่านเด็ก
น้ำ
ปุ๊บปั๊บออกฤทธิ์ใช่ไหม
น้ำ
ถ้าออกฤทธิ์ก็ไปไม่ต้องกินข้าวกินน้ำ
ไปกินข้าว
บ่ให้กิน
ไปกินข้าว
ถ้ากินข้าวก็กินสิ เพชร
Ja. Mm.
นั่งกินดีๆค่ะกินดีๆ พวกเธอโชคดีขนาดไหนแล้วมีข้าวกินทุกมื้อเนี่ยไม่ขาดเนี่ย3 เวลาไม่รวมกับ ของว่างอาหารว่างโน่นนี่นั่นจิปาถะคิดถึงเด็กที่เขาไม่มีกินนะลูกนะ เด็กหลายคนนะไม่มีจะกินเลยนะลูกข้าวนี่แทบไม่แทบแบ่งกันกินนะ
Mm.
ปลาทูตัวหนึ่งกิน 4-5 คนเลยนะลูก อันเนี้ยเนี่ย ปลาทูสามตัวนี้แม่ก็คลุกรวมกันให้กินเท่ากัน
Mamma, jag vet vad det här ser ut som.
เหมือนอะไร
Ser ut som en klänning.
อืม
Här var den stor. Och där.
เพชรกินข้าว ตั้งใจกินลูก เผื่อเกิดการจลาจลเผื่อเกิดสงครามขึ้นมาอย่างน้อยๆท้องเราก็อิ่มไว้ก่อนกินข้าวทัน ไม่ใช่ว่าเกิดอะไรขึ้นฉุกเฉินแล้วข้าวไม่อิ่มท้อง อย่างน้อยๆกินข้าวเสร็จเราจะได้มีแรงโน่นนี่นั่น
One.
เออปั๊บก็ตั้งใจกินลูกเพชร
Akkurat. Vem är det som är där? Okej.
ตั้งใจกินแม่ก็จะได้กินด้วยปั๊บตั้งใจกินลูก แม่หิวข้าวแล้วนะเนี่ย
Rätt bara.
Kan inte, du måste vänta till ni är klart allting då.
Men du äter nu.
Nej, no. Up.
เพชร
Okej, jag är med nu.
กินให้หมดอีกนิดนึงอย่าเหลือข้าวไว้
Okej. Okej.
Nom, nom.
Är du med, papp? Oj.
Nom, nom. Mamma, no.
Axel igen. Nej, papp igen.
เหยียบข้าว
Oj! Ah. Why?
แล้วจะเหยียบทำไมข้าวให้มันเปื้อนทำไมล่ะปั๊บเวลาข้าวติด มันก็เดินเหนียวทั่วบ้าน
Mama, no. Mama, no.
กินข้าวก่อนนะมันถึงจะให้